สวัสดีครับ FC ก็เอาขยะออกมาเผาใน FC ที่ไม่ได้จำเป็นนะครับ ออกมาเผาให้หมดพี่น้องเอ้ยนะครับ เบื้องต้นนะครับ FC ทุกท่าน ล่าสุดนะครับ ก็ได้เห็นภาพบรรยากาศ พี่บ่าว พี่เอก แล้วก็โกโกวา ไปแจกเสื้อผ้านะครับ ไปแจกข้าวของที่ลาวแล้วเนาะนะครับ น่าจะมีอินเทอร์เน็ตแล้วนะ FC นะครับ ก็ดีใจนะ FC ที่ได้ลงคลิปแล้วก็ได้ดูคลิปแล้วนะพี่น้องนะครับ เบื้องต้นนะครับ FC ทุกท่านนะครับ การทำความดีเนาะนะ ไม่รู้ผมจะได้พูดจะย้ำกี่รอบนะฮะ บางคนก็พูดกันต่างๆนานาว่าทำไมไปช่วยต่างแดน ไม่ช่วยในไทยก่อนนะครับ คนที่คอมเมนต์เนี่ย ถ้าไม่ได้ส่งเสื้อผ้ามาช่วยก็ไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้เนาะนะครับ เก็บแรงที่จะพิมพ์เนี่ย เอาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ อย่าไปขัดคนที่เขาทำดีเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะตามคอมเมนต์ถามไปถึงไหนเนาะนะครับ ผมก็ไม่รู้จะตอบไปถึงไหนอะนะ ผมก็จะอธิบายไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะหยุดคอมเมนต์นะครับ ทำความดีก็ทำที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่คนนะ แล้วแต่พอใจ ผมพอใจที่จะไปทำนะที่ลาว ผมพอใจที่จะไปที่ลาว ผมก็ทำนะ ผมก็เปิดรับนะครับ เสื้อผ้านะที่ทุกคนหลายๆท่านนะ ใส่ไม่ได้หรือไม่ได้ใช้แล้ว ผมก็นะเปิดรับนะ ถ้าใครประสงค์อยากจะบริจาคหรือส่งต่อก็ทำได้นะ ถ้าใครที่บอกว่าเอาไว้ช่วยคนไทยดีกว่า ก็ไม่เป็นไรนะครับนะ ก็ไม่ต้องส่งมานะฮะ เพราะฉะนั้นใน FC โอ้ มันแห้งแล้งจริงเนาะ น้ำดูดิแห้งขอดเลยนะ FC ไม่มีน้ำเลย ดูดิแห้งสนิทนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำความดีนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำที่ไหน หรือที่ใด หรือจำเป็นต้องทำตรงนี้แค่ตรงนี้นะครับ พวกเราก็ไปทำได้ทุกที่ใน FC ไม่มียกเว้นนะครับ ความดีไม่จำเป็นต้องว่าทำตรงนั้นตรงนี้อย่างเดียว ทำที่ไหนก็ได้นะฮะ หวังว่าจะเข้าใจนะพี่น้อง ถ้ายังไม่เข้าใจอีกก็ต้องเข้าใจอะแหละ มันจะไม่เข้าใจได้ยังไงเนาะ เออ มันต้องเข้าใจบ้างสิ นะครับ ทำความดี อย่าคิดว่าทำได้แค่คนในประเทศ นอกประเทศเราก็ทำได้นะครับ หรือเห็นใครๆ อยู่ข้างถนนริมทางทำได้หมดนะ FC ความดีไม่มีขีดจำกัดนะ คุณจะทำกับเด็กชรา คนกงคนแก่ที่ไหนอย่างไรได้หมดนะ ขอแค่เป็นความดีนะครับ โอ้ ต้นไม้ตายหมดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เสียดายของ ดูดิ ต้นมะม่วง อุตส่าห์ซื้อมาอย่างดี ตาย พี่น้องเอ้ย เออ ตายหมดเลย ต้นมงต้นไม้มันแห้งแล้งเหลือเกิน มันไม่มีน้ำเลย ดูต้นตะคงต้นตะไคร้ตายหมดเลยนะครับ FC แห้งตายหมดเลย โอ้ มันแห้งแล้งเหลือเกินพี่น้องเอ้ย อ่ะ โอเคครับผม ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับ อธิบายไม่เยอะนะ FC น่าจะเข้าใจกันเนาะ